You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
เราต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับอ๋อง Jam Jaew นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงคนชอบดันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้เรามาอยู่กับ รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ Kubota 70ครับผม เพิ่งเสร็จพอดีเลย นี่ครับเริ่มออกงานแล้วครับ รถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ หมด มือบางกล้อง ไกลไปหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับลงมาถ่ายใกล้ๆแล้วครับ คือ ห่างหายไปนานครับผมไม่ทำคลิปไม่มีเวลานะครับ งานยุ่ง ตอนนี้ก็ นี่นะครับ คูโบต้าติดกับหัวเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ลงแกล้งไม่สนนะ ดูวิธีสวมนะครับ ต้องรีบอัดก่อนจะค่ำนะครับตอนนี้ก็สายละ พอดีหาเล่นแล้วก็มาเจอนะครับ ติดอะไรไม่รู้ต่อหรือเปล่า นู่นนะครับเจ้าของนานะครับ พอดีขี่รถผ่านเลยมาเจอนะครับเลยแวะมา ถ่ายก่อน ติดที่เกี่ยวข้าวโพดนะครับ เนี่ยถอย จะตามไปถ่ายก็ไม่ได้นะครับไกล ปล่อยไปถึงเขากลับมาพอดี เลยต้องถ่ายอยู่มุมนี้ นะครับกำลังกลับมาแล้ว หรือเปล่าวะนะ เข้าไปแถวนู้นนะครับ ดูใกล้ๆ ดูวิธีเขงือบข้าวโพดของเขานะครับ คือไม่ได้ถ่ายแล้วเกี่ยวข้าวโผล่มาก็เนี่ยครับไม่ได้ดูนาปังเลยทีนี้ ได้มาดูคูโบต้าครับกับข้าวโพดเอา นี่ครับโอ้โห งัด เจ้าของรถโฆษณาบอกนะครับไม่กินน้ำมันนะครับรุ่นนี้ เกี่ยวข้าวกินเยอะกินกว่านะครับ ขงือบครับขงือบ นะครับกินเข้าไป วิธีติดรถนะครับ ก็ต้องกอ รูดเอาตะฝักนะครับ ไม่ไปเหมือนลำเหมือนข้าวโพดไอเหมือนข้าว เนี่ยเสียงที่ดังเร้าใจจริงๆเลย เดี๋ยวรอดูกลับมา ตอนนี้นะครับพลิกรถ พูดถึงเกี่ยวเร็วอยู่เนี่ย พอดีไม่ได้ถ่ายตอนลงนะครับมาไม่ทัน ตอนรถเลยลงงานแรกๆนะครับ เนี่ย มีเอสตูมาดูด้วย เจ้าของนานะครับก็หาพวกเศษข้าวโพดร่วงนะครับ โอ้เสียงตะแกรง มันจะพังเลย เสร็จอีกแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เอาใจแฟนๆ Kubota 70G นะครับ นี่ครับ ติด ไม่มีซ่อมนะครับ เจ้าของรถโฆษณามานะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรทั้งนั้นน้ำมันก็ประหยัดนะครับหาไม่ติดนะครับ ส่วนราคาก็ตกอยู่ราวๆ300,000นะครับหัวเกี่ยว ข้าวโพดนะครับ เขาว่าอย่างนั้น ความจริงเป็นไงผมไม่รู้ รู้ตามที่เขาบอก ไปแล้ว เดี๋ยวรอกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอเขาวนกลับมาก่อน ไม่ได้ถ่ายรถลงนาปังมาถ่ายรถลงข้าวโพดแทนนะครับ ไม่ใช่จะเต็มอุ้มแล้วเลยนะ กลับมาแล้ว นะครับ พอดีตอนนี้ก็ค่ำแล้วด้วยสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Jam Jaew Channel นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ See you again เจอกันครับผม บ๊ายบาย
Just to be with you.